เปิดกระติบข้าวด้วยด้วย
เดี๋ยวพระลงมาก่อนค่อยเปิดเหรอ เปิดรอเลยเหรอ แกงหน่อไม้ไผ่ สวหนู เพลอ
แล้วก็
เจ๊เจ๊รู้แล้ว อันนี้นะแก้วขมิ้นมะม่วงอันนี้น่ะ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้บอก
แก้วขมิ้น
โกนกันเดียวให้ดาวไม่ได้เวลาเนี่ย
เหรอ อันนี้ทุเรียนมาจากเมืองจันทร์นะคะ เพิ่นมาถึงเมื่อวานวันก่อนกลับแล้วเมื่อวาน กำลังสร้างวัดสร้างศาลาอยู่นะคะ ต้องกางเต็นท์ ตั้งโต๊ะกับข้าวไว้แบบนี้ ก่อน ถ้าฝนมาเนี่ยก็ลำบากเลยนะ แมงวันเยอะมากเลย โอ้โหย แมงวันนะ เฮ้ย <laughs> แมงวันเยอะมาก วันนี้น้ำพริกเยอะนะ พี่เขียววันนี้น้ำพริกเยอะ เดี๋ยวเรามารอรับพรกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมารอรับพรกันนะคะ พระเพิ่นตักกับข้าวเสร็จแล้วก็เวลาประมาณแปดโมง ญาติโยมจะนั่งอยู่ข้างล่างนะคะพระอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเรารับพรกันนะคะ
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ไม่ มันมีผู้นำกับผู้ไม่นำไงตาลำไพขึ้นละอะสัมมาแล้วยายลำไพกับอรหังตามโคกโลกไปเลย ไหน อ้าไม่เคยเห็นกระป๋อมปีนี่บอก ยายลำไพเป็นอะไรนี่หนูจะถ่ายรูปนี่ ดูไม่ได้เลยเหรอ เคยเห็นไหมเนี่ย ไม่ใช่กระป๋อมปีบ่ปะ อ่าเนี่ยตั้งนานแล้วนะไม่เคยได้เห็นนี่ถ้าไม่แมนไม่บอกไม่เห็นนะ มันสู้กันอยู่เนี่ย เออ เห็นไหม ตัวใหญ่มาก ไหนล่ะ นี่ไง ไหนล่ะโอ้ชี้ไม่เห็นแล้วนี่ไงนี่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  นาน มันมีกี่ตัวปะสองเหรอ อ่ะแล้วตัวเมียมันอยู่ไหนอ่ะ อ๋อแย่งผู้สาวกัน ถ่ายคลิปอยู่ เนี่ย <laughs> ตัวใหญ่มากเลยค่ะเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะคะ มันไม่กระดิกเลย ค่ะขอจบคลิปเพียงขอบคุณค่ะบ๊ายบาย